อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ รูปภาพบรรพชนนะคะ
ครับ
ควรจะตั้งตำแหน่งไหนที่เหมาะสมที่สุดในบ้านคะ
ครับ คือปกติแล้ว
ค่ะ
ตั้งไว้ในในห้องกินข้าวเนี่ย
ค่ะ
ดีที่สุด
อืม
อ่าแต่ว่าตั้งไว้ในห้องโถงที่อ่าที่ไม่มีอย่างอื่นมาปะปนด้วย
ค่ะ
เป็นอันดับที่สอง
อ๋อค่ะ
เพราะโดยทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
คนจะตั้งไว้ในห้องกินข้าว
ค่ะ
แล้วรองลงมาก็ตั้งไว้ในห้องโถง
อืม
ที่ไม่มีอย่างอื่นมาปะปน
ค่ะ เพราะอะไรถึงตั้งไว้ที่ห้องทานข้าวดีคะอาจารย์
อ่าคือบรรพชน
ค่ะ
จะได้เห็นลูกเนี่ยมีข้าวกิน
เห็นลูกหลาน
อ่าเห็นลูกหลานเนี่ยมีข้าวกินสามมื้อ
อืม แล้วก็เห็นความเจริญเติบโตของลูกหลาน
อ่าใช่
ว่าลูกหลานไปถึงเจริญรุ่งเรืองไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์
เห็นพระ ครับถูกต้อง
อืม และการที่เราจะนำรูปบรรพชนไปไว้แต่ละเอ่อทิศนะคะ ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ไหมคะว่าควรจะติดทางทิศไหน
ครับโดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อเขาจะคำนวณว่าตั้งไว้ห้องไหน
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าที่ที่ตั้งไว้กับทิศอะไร
อื
เพราะเมื่อสิ้นบุญไปแล้วเนี่ย
ม ค่ะ
ตั้งกับทิศอะไรก็ก็ไม่เป็นไรละ
อืม
เพราะท่านได้สิ้นบุญไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นตั้งเพื่อระลึกให้ให้ลูกหลานเนี่ยเอ่อดูต่างหน้าเพื่อระลึกนึกถึงบรรพชน
อืม
นะตัวเนี้ยคือเป็นตัวตัวอันดับแรก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ